ชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นดังที่พระอาจารย์ว่า มีสุขสันต์โศกเศร้าเท่ากันหนาความสำเร็จแต่ละครั้งกว่าจะได้มา ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเกือบทุกคน เหนื่อยนะโยมเนาะ กับการใช้ชีวิต วันวันหนึ่งไม่รู้เจออะไรต่อเจออะไรที่ถาถมเข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหม อย่าว่าแต่โยมเลยคนอื่นก็เหมือนกัน อย่าว่าแต่คนอื่นหรือโยมเลยอาตมาภาพก็เหมือนกัน ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนคือคนธรรมดา ผู้ยังมีกิเลสอยู่นั้นก็ย่อมจะมีอารมณ์ ที่พอใจไม่พอใจบ้าง รัก โลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขล่ะ ในยุคปัจจุบันนี้พระอาจารย์ก็พูดอยู่เป็นประจำว่าคนเราเกิดมาเพื่อที่จะ มีความสุขนะโยมนะไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์ พยายามค้นหาความสุข ให้เจอไม่ต้องไปสุขไกลหรอกโยมสุขใกล้ จากการที่เราพอใจตามมียินดีตามได้เพียงแค่นี้มันก็สุขแล้ว เนาะคุณแม่บางออนสุขม่วงเนี่ยเข้ามาแล้วหายไปนานเลยนะ <laughs> สาธุโขโมทนาเด้อฉะนั้นพระอาจารย์จึงพูดอยู่เป็นประจำว่าโลกมีไว้ให้เหยียบ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโรคแบกไว้ มันจะหนัก นะถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวางดังที่พระอาจารย์บอก แล้วโยมต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดา เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่กรรมดีอย่ารอรี ว่าเดี๋ยวทำ ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝัน วันเกิดวันไหนเรารู้กัน วันตายวันนั้นวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เนาะ อาจารย์ยังพูดอยู่เป็นประจำว่าวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าต้องอยู่ใต้ฝาโลงด้วยกันทุกคน โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่แต่โลงศพมีไว้ใส่ใครโยมมีไว้ใส่คนตาย ถามว่าวัยอย่างอาตมาภาพสามารถตายได้ไหม วัยอย่างโยมสามารถตายได้ไหมตายได้ หัวไม่งอกก็ตายได้นะเจ้าคะ <laughs> ฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาททำอะไรก็แล้วแต่ให้ทอทอทอทำทันทีเด้ออย่ารีรอนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้นำเอาธรรมะเบาๆสบายสบายมาพูดให้โยมได้ฟังเพื่อที่จะเป็นข้อคิดเมื่อโยมฟังไปแล้วมันจะเบากายเบาใจ คนเราเมื่อเบากายเบาใจเข้าใจความเป็นจริงแล้วมันจะทำให้เราสบายใจใช่ไหมโยม ฉะนั้นโยมอยากจะสบายใจไหมลองตั้งใจฟังดูนะอาจารย์จะเล่าให้โยมได้ฟัง โดยเฉพาะเราท่านทั้งหลายก็ จะได้ฟังเรื่องใหม่ ใส่ใจในเรื่องเก่าบรรเทาความสงสัย มีจิตใจที่มั่นคงแล้วก็ไม่หลงผิดในการดำเนินชีวิตประจำโยม ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะพูดสั้นๆธรรมะง่ายๆธรรมะ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะครับที่โยมฟังแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะโยมนะธรรมะไม่ใช่เรื่องของพระของผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นแต่ธรรมะนี่เป็นเรื่องของคนทุกเพศทุกวัยนะครับ โยมถ้าทำอะไรแล้วเป็นทุกข์นี่ก็หยุดทำ ถ้าพูดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดพูด ถ้าคิดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดคิด นี่คือหลักของการใช้ชีวิตนะ ฮะ ถ้าเราทำอะไรแล้วเป็นทุกข์เราก็ก้มหน้าก้มตาทำมันแล้วทำมันเล่าอยู่มันก็ทำให้เราทุกข์ใช่ไหมโยม อะไรที่พูดแล้ว เป็นทุกข์เราก็หยุดพูดโยม และที่สำคัญอะไรที่คิดแล้วมันเป็นทุกข์ ก็หยุดคิดซะ โดยเฉพาะพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำใช่ไหมโยมแม่ว่า มนุษย์เราทุกวันนี้นี่ส่วนมากเป็นทุกข์เรื่องอะไรโยม บางคนเรื่องปากเรื่องท้องค่ะพระอาจารย์ มนุษย์เราในปัจจุบันนี้ที่ทุกข์กันส่วนมากทุกข์เพราะอะไรโยม ส่วนมากจะไปทุกข์เพราะอดีตใช่ไหม แล้วก็ทุกข์เพราะอนาคต นะอดีตที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไปนะอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน ให้เราอยู่กับปัจจุบันณขณะ ปัจจุบันดีอนาคตดีอดีตมันก็จะดี พระพุทธเจ้าท่านให้เราอยู่กับปัจจุบันนะถ้าเราไปจมปักอยู่กับอดีตที่มันผ่านมาแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงเขาด่าเขาว่าเราเขานินทาเรา หลายปีหลายนั่นหลายนี่เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจแต่ถ้าเราเก็บเอามาคิดอยู่มันก็เหมือนกับมาตอกย้ำให้ตัวเองเจ็บนั่นแหละ ถามว่าใครเจ็บตัวเองเจ็บนั่นแหละคนเขามาด่ามาว่ามานินทาเราเขาไม่ได้เจ็บได้เลยเขานอนหลับสบายเขาหลงเขาลืมไปแล้ว แต่ตัวเองนี่มาเจ็บนะ แล้วก็ ทุกข์เพราะอนาคตบางคนนี่ดังที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างให้โยมได้เห็นภาพบางคนไปหาหมอใช่ไหมโยม ไปหาหมอ นะฮะ ตรวจสุขภาพหมอนัดไปตรวจสุขภาพ พอตรวจสุขภาพเสร็จปั๊บคุณหมอก็บอกว่าอีก3 วันมาฟังผลนะ <laughs> พอกลับมาถึงบ้านยังไม่ถึง3 วันเลยโยมจินตนาการแล้วกูต้องเป็นโรคนั่นโรคนี่แน่นอน <laughs> ทั้งที่หมอยังไม่ได้บอก ก็ทุกข์นั่นเองฉะนั้นจึงอยากจะเน้นย้ำโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมว่า ถ้าทำอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดทำถ้าพูดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดพูด ถ้าคิดอะไรแล้วเป็นทุกข์ก็หยุดคิดนะโยมนะเพียงแค่นี้ มันก็มีความสุขแล้ว สุขง่ายๆ นะโยมนะ จำคำพระอาจารย์ไว้ให้ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่า อะไรจะตั้งอยู่ไม่ว่าอะไรจะดับไป ให้เห็นเป็นธรรมดานะโยมนะ นี่มันเป็นหลักที่จะทำให้เราปล่อยวางได้นะอะไรมันจะเกิดอะไรมันจะตั้งอยู่อะไรมัน จะดับไปมันก็เป็นธรรมดาให้เรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดา ถ้าเรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ทุกข์นะ เราจะมีความสุขได้แบบง่ายๆนะครับ พระเจ้าท่านถึงว่าการเกิดมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่การแก่การเจ็บการตายมันเป็นธรรมดาที่ เราทุกท่านทุกคนต้องได้ประสบพบเจอ แต่ถ้าตราบใดเรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ธรรมดาโยมมันก็ทำให้เราทุกข์ได้เหมือนกันนะโยมนะ โยมเราสร้างไว้อย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้น ถ้าทำบาปความชั่ว ก็ทำให้เกิดทุกข์ เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ทำความดีทำให้เกิดความสุขก็จะได้รับความดีตอบสนองในทางที่ดีนั่นเอง โยมใครจะดีใครจะไม่ดีใครจะชอบเราใครจะไม่ชอบเรา ใครจะนินทาสรรเสริญเรา ก็เป็นเรื่องของเขา โยมเรื่องของเราก็คือการจะตั้งใจทำความดี ละเว้นจากความชั่วทุกชนิด เราเกิดมาเพื่อทำแต่กรรมดี เพื่อสะสมบุญบารมีไปนิพพานเท่านั้นให้โยมได้ พยายามท่องเข้าไว้ พยายามท่องเข้าไว้เป็นการเตือนใจตัวเองใครจะดีใครจะไม่ดีใครจะชอบเราใครจะไม่ชอบเราโยมใครจะสรรเสริญหรือนินทาเราก็เป็นเรื่องของเขานะ เรื่องของเราคือเราจะตั้งใจทำความดี และละเว้นจากความชั่วทุกชนิดนะเราเกิดมาเพื่อทำแต่ความดีเพื่อสะสมบุญบารมีเพื่อไปนิพพานเท่านั้นฉะนั้นโยมต้องท่องจำ คำคำนี้เข้าไว้อะไรมันจะมากระทบกระทั่งเราก็แล้วแต่พยายามท่องจำคำที่พระอาจารย์ว่านี้ไว้นะโยมนะ โยมถ้าเราเคยให้ทานทานนั้นจะกลับมาหาเรา ถ้าเรารักษาศีลเมื่อมีภัยศีลนั้นก็จะคุ้มครองเรา เมื่อเรามีภาวนามีปัญญาเมื่อเจอทางตันหรือเจออุปสรรค หรือเจอปัญหาเราก็จะหาทางออกได้ เขาบอกผู้ที่ไม่เคยทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อนเนี่ยโยมความสมหวังแห่งผู้นั้นไม่มี ย่อมแคล้วคลาดแห่งสมบัติหลายประการ เขาบอกว่าทำนาข้าวก็ตายค้าขายขาดทุน นะหาคนค้ำจุนไม่ค่อยได้ คนนั้นป่วยไข้ไปหาหมอก็ขัดข้องรักษาไม่ได้ ให้ตกอับทุกหน้าที่ นี่ ผู้ที่ไม่เคยทำบุญที่ไม่ผู้ที่ไม่เคยให้ทานนะโยมนะพระอาจารย์จึงพูดอยู่เป็นประจำว่า คนเราเกิดมา รวยจนต่างกันเป็นเพราะว่าให้ทานนะมาไม่เหมือนกัน นะอันนี้พระอาจารย์ไม่ได้พูดเองพระพุทธเจ้าท่านทานนี้มันทำให้เรารวย คนเราเกิดมารวยจนต่างกันเป็นเพราะว่าให้ทานมาไม่เท่ากัน โยมแม่สายพินว่ารับทราบเจ้าค่ะ คนเราให้ทานมาไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้คนเรารวยจนต่างกันนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านจะทานนี่ทำให้รวยนะครับ ส่วนศีลนี่ทำให้สวย นะครับภาวนาทำให้ฉลาดทำให้เจริญ ผู้ที่ไม่เคยทำบุญไว้แต่ชาติปางก่อนความสมหวังแห่งผู้นั้นไม่มี ย่อม คาดแคล้วแห่งสมบัติหลายประการ นะ ทำนาข้าวก็ตายค้าขายก็ขาดทุนหาคนค้ำจุนก็ไม่ค่อยได้ คนนั้นป่วยไข้ไปหาหมอก็ขัดข้องรักษาไม่ได้ให้ตกอับทุกหน้าที่ โยมจำไว้นะทุกอย่างบนโลกล้วนเกิดขึ้นตามวาสนาบารมีที่เคยบำเพ็ญมา หาใช่สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเองไม่ บนโลกนี้โยมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังก็ดี การพลัดพรากก็ดี การไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาก็ดีทุกอย่างเกิดขึ้นตามกระแสแห่งกรรมที่ผู้นั้น ได้เคยทำเอาไว้ มันไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญนะโยมนะ ทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญโยม ไม่ใช่พรหมลิขิตด้วยแต่เป็นกรรมลิขิตที่ทำให้ชีวิตเราได้มาเจอกัน นะครับ ฉะนั้นอยากจะเน้นอยากจะย้ำญาติธรรมว่าจำไว้นะทุกอย่างบนโลกล้วนเกิดขึ้นตามวาสนาบารมีที่เคยบำเพ็ญมา หาใช่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเองไม่ บนโลกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังก็ดี การพลัดพรากก็ดีการไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาก็ดี ทุกอย่างเกิดขึ้นตามกระแสแห่งกรรมที่ผู้ทำนั้นได้ทำเอาไว้ นะฮะ มันอยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้อยู่ที่ตัวของคนอื่นนะครับ โยมทุกวันพอตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะแนะนำให้โยมท่องคำว่าพุทโธก่อนสัก5 นาทีนะโยมนะเพื่ออะไรโยมเพื่อไปปราบอารมณ์ให้สงบนิ่ง พอปราบอารมณ์ให้ได้แล้วโยมทีนี้มันก็คิดดีแล้วเห็นลูกหลานก็น่ารักเห็นบ้านเรือนก็น่ารัก เดินไปไหนมันก็น่ารักเพราะว่าใจมันสะอาดนะโยมนะ ใจมันไม่สกปรกตื่นเช้าขึ้นมาโยมท่องคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธให้ได้สัก5 นาที <laughs> ทำได้ไหมโยมพุทโธนะบ่แม่นปาโทปาโทจะแม่นตื่นสายเนาะบ่ได้นะ <laughs> ต้องคำว่าพุทโธพุทโธนะโยมนะ โยมกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องธรรมดาอย่ากังวลใจกับอุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิต ให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎของกรรม อดทนไปอีกสักระยะหนึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี โยมเวลาเราประสบพบเจอกับปัญหากับอุปสรรคกับสิ่งที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตามโยม นะฮะให้โยม พิจารณาดังนี้นะโยมนะ ก็คืออย่ากังวล กับอุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นกฎของกรรมอดทนไปสักระยะนะเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับ หากยามใดท้อถอยเหนื่อยหน่ายต่อการปฏิบัติโยมก็ให้ระลึกถึงภัยข้างหน้าที่จะมีมา โยมต้องตระหนักว่าขณะนี้เรายังอยู่ในมรสุมอยู่ท่ามกลางคลื่นภัยนั้น มีอยู่รอบด้านนะเอาไว้ให้ถึงฝั่งเสียก่อน อย่ามัวเที่ยว เก็บเที่ยวชมดอกไม้นะมืดค่ำแล้วเดี๋ยวจะหาทางออกไม่พบ คือหมายความว่ายังไงโยมอย่าประมาท ชีวิตเรานี้น้อยนัก ชีวิตของเรานี่สั้นนักนะ100 ปีก็อยู่ถึงยากโยมอาตมาภาพจะถึง50 ปีหรือเปล่าไม่รู้นะ เจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆเป็นนั่นเป็นนี่นะโยมเนาะ <laughs> นะเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆเป็นนั่นเป็นนี่หักโหมกับงานหักโหมกับหลายสิ่งหลายอย่างนะโยมเนาะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนก็ชีวิตนี้น้อยนักชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝันวันเกิดวันไหนเรารู้กัน แต่วันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะครับ โยมข้อบุญไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ หากช่วงใดดวงดีบุญก็จะหนุนนำให้ดียิ่งขึ้นไป หากช่วงใดบุญหากช่วงใดดวงไม่ดีบุญก็จะคอยอุ้มชูให้เราไม่ตกอับนี่คืออานุภาพของบุญนะโยมนะ หรือว่าอานิสงส์ของบุญ ที่ป่วยก็หายที่หลายก็นักขออภัย อายามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รักหากบุญวาสนาหากบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย นี่บุญนะโยมนะ มันไม่มีตัวไม่มีตนแต่มันมีฤทธิ์นะ โดยเฉพาะช่วงใดดวงดีบุญก็จะหนุนนำให้ดียิ่งขึ้นนะหากช่วงใดดวงไม่ดีบุญก็จะช่วย อุ้มชูให้เราไม่ตกอับที่พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่า บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้ชีวิตสดใส แม้ชีพรับดับร่วงไปบุญยังส่งให้ถึงสุขาวดี